เฮ้ย
อ้าวพี่ไบร์ทมาแล้วค่ะน้องๆ เหนื่อยไหมครับพี่ไบร์ท
ไม่เหนื่อยค่ะ
เป็นไงคะมีอะไรบ้าง เยอะแยะไปหมดเลย
มีสะพานนู่นนี่นั่นค่ะเดี๋ยวพี่ไปนะคะจะพามานั่งเกิด
เดี๋ยวพี่ไบร์ทจะนั่งโยกไปแล้วก็เล่าให้น้องๆฟังไปด้วยว่าไปเจออะไรมาบ้าง
ไปเจอภูเขา
ไปเจอภูเขาด้วย วันนี้เรามาหลงกาแฟ มีร้านอะไรบ้างในหลงกาแฟเนี่ย
มีร้านหลงกาแฟ มีร้านหลง หลงครัวแล้วก็
หลงครัว
มีร้านหลงบาร์
หลงบาร์ โอ้แต่ตอนเช้าเนี่ยเขาเปิดแค่หลงกาแฟกับหลงบาร์ เอ้ย ไม่ใช่ หลงกาแฟกับหลงครัว ถ้าใครจะมาหลงบาร์นี่ต้องรอตอนเย็นๆ ตอนมืดๆใช่ไหม
ใช่
โอ้แล้วป้าคนนั้นเป็นใครล่ะน่ะ ป้าคนนั้นน่ะ
แม่กุ้งนะคะ
หลงกาแฟอยู่นั่นไง
แม่แม่กุ้งแม่ของพี่ไว้นะคะ
ใช่
ข้างหลังก็มีภูเขา
ข้างหลังก็มีภูเขาด้วย ถ้าใครมาที่นี่ก็จะได้บรรยากาศภูเขาป่าไม้ ใครชอบ ภูเขาชอบป่าก็มาได้ที่หลงกาแฟ
อันนี้ลงอันนี้บรรยากาศดีมาก
ดีมากเลยไหมคะ
น้องๆบางคนนะคะอยากมาที่นี่นะแล้วพอแล้วพอมาก็จะ ก็ก็จะกลัวสะพานนะคะ
เจอ
แต่พี่ไว้ไม่กลัวนะชินชินมาก
พี่ไบร์ทไม่กลัวแล้วเก่งแล้วน้องๆ พาน้องๆมาเดินสะพานเสร็จแล้วต้องมานั่งม้าแบบนี้เหมือนพี่ไบร์ทด้วยนะ ไม่ใช่ม้าม้าหมาใช่ไหมเนี่ยคาบกระดูกเนี่ย
ใช่ค่ะ เอ้ยใช่มันเป็นหมอ สวัสดีค่ะน้องวันนี้นะคะพี่ไว้นะคะก็จะมาเดินเขาค่ะ
เขาที่ไหนคะเนี่ย
เขาเขาที่กาที่หลงกาแฟก็หลงครัวแล้วก็หลงบาร์ค่ะ
อ้าวไปดูเลยค่ะ
ขึ้นไปเลย
มีภูเขาให้เดินซะด้วย
ค่ะพี่ไปกินข้าวมาแล้ว โอ้ มีบันไดอยู่
พี่ไบร์ทจะขึ้นไหวไหมคะ ข้างบนจะมีอะไรเนี่ย ไหนลองเดินไปดูสิ
ข้างบนมันเป็นเปกับป่า
ใครเอาเปลมาแขวนไว้ที่ ร้านกาแฟด้วยเนี่ย
ไม่ขึ้นไปถึงตรงนี้ได้ไหม
อ๋อ เปลสามเปล
จ้ะ
ต้องใส่เขาให้นักท่องเที่ยวมานอนเล่นแล้วมั้งเนี่ย
Look you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? อันนี้ข้างบนก็จะเป็นเปสามเปนะคะ
เปที่พี่ไบร์ทขึ้นไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
อืม
แต่ไม่ได้ไปนั่งนะเพราะมันสูงเกิน
จะพาน้องๆไปดูอะไรอีกคะเนี่ย
จะพาไปดู
มีดูหมูกันหน่อยดีกว่าไหม
น้องๆค่ะพี่ใบจะพาไปดูหน่อย
ลงได้ไหมคะตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่ค่ะ มันมีอะไรด้วย เป็นต้นเฟิร์นเหมือนเป็นต้นต้นเฟิร์นนะคะ
เราไปดูหมูกันดีกว่าพี่ไบร์ท
ใส่
พี่ไบร์ทพามาดูหมูเหรอคะไหนหมู
ใช่ค่ะ มีหมูห้าตัว
ครับสวัสดีคุณผู้ชมครับน้องไบร์ทและครอบครัวนะครับก็พากันมาพักผ่อนที่ร้านหลงกาแฟหลงบาร์และก็หลงครัวนะครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็เป็นร้านกาแฟสไตล์ที่ อยู่ติดกับภูเขานะครับมีต้นไม้ร่มรื่นเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ อยู่ในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับคุณผู้ชมก็สามารถไปแวะเที่ยวชมได้นะครับบรรยากาศสวยๆแบบธรรมชาติเลยนะครับ ตอนนี้พี่ไบค์ก็จะพาเราไปดูปลานะครับน้องๆที่หลงกาแฟเนี่ยก็จะมีปลาด้วย เป็นปลาอะไรเนี่ยพี่ไบค์
ปลาคา
ปลาครับหรือปลาค่า
สวัสดีครับ
ครับหรือค่าคะเนี่ย
ครับ
ปลาครับ เราลองเดินไปข้างหน้าสิคะ ตรงนู้นปลาเยอะมากเลย โอ้
เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ
เดี๋ยวไปดูข้างบนใช่ไหม ข้างบนเนี่ยมันเป็นกระจกใสๆเนี่ย
อย่าเพิ่งบอกค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเก็บไว้ให้น้องๆข้างบนเป็นอะไรเดี๋ยวให้น้องๆเอ่อลองไปดูเอาเองดีกว่าเดี๋ยวพี่ไบร์ทพาไปดู
เดี๋ยวน้องๆ
แต่รับรองเลยว่ามีเสียวมีเสียว
แต่พี่วันไม่เสียว
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวตามพี่ไบร์ทไปดูนะ
ขึ้นได้
พี่ไบร์ทจะพาไปเจอความเสียว เดี๋ยวน้องๆคอยดูแล้วกันว่าเสียวยังไง
ตามไปค่ะมีบันได
หลงกาแฟ
มีบันไดอีก
มาแล้วน้องๆมาถึงแล้ว
นี่ เดี๋ยวน้องให้ดูได้ให้ดูข้างล่าง
มันเป็นพื้นกระจกนี่เอง มองเห็นข้างล่างเห็นบ่อปลาเลยนะครับ
ให้มาตาม
จะเห็นบ่อปลาเลย
ก็ตามมา
ว้ายเสียวเสียวเสียว ชิดซ้ายไว้ลูกชิดข้างไหนข้างขวากัน หอมกาแฟ
ถึงกันบอก
หอมกาแฟ
กลัว
อ้ายเสียวเสียวเสียว
ทำไมถึงไปเสียว
เดี๋ยวพี่ไบร์ทรอคุณแม่ก่อนครับพี่ไบร์ท พี่ไบร์ทไม่กลัวเหรอคะเนี่ย โอ้น้องๆถ้ามาหลงกาแฟนะพลาดไม่ได้ต้องมาเดินสะพานข้างหลังร้านเนี่ยนะ ทดสอบความกล้า เออทดสอบความกล้ากับพี่ไบร์ท น้องๆที่มานะ จะต้องมาเดินสะพาน ก็จะเป็นกระจกที่เรามองลงไปข้างล่างได้
เดี๋ยวพี่ใบนะคะจะไปจะไปนั่งตัวแปลกประหลาดค่ะ
นั่งตัวแปลกประหลาดอ้าวไปดูสิ เนี่ยนะตัวแปลกประหลาดอะ ตัวแปลกประหลาดตัวอะไรบ้างเนี่ย
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ข้างๆเป็นร้านกาแฟนะคะ
นี่มีมุมนั่งชมวิว นี้ด้วย ครับคุณผู้ชมคุณพ่อกับน้องไบร์ทเนี่ยก็ได้พากันเดินไปรอบๆหลงกาแฟแล้วนะครับ แล้วก็กลับมานั่งพักที่หลงกาแฟเป็นร้านกาแฟสไตล์แบบธรรมชาตินะครับ ก็คิดว่าน่าจะถูกใจคุณผู้ชมนะครับ ถ้าสนใจอยากจะแวะไปเที่ยวกันนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนี่เองนะครับ ไปง่ายๆเลยนะครับ กาแฟอร่อยบรรยากาศดี แล้วมีร้านอาหารอยู่หลังร้านกาแฟด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ